สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่องหวยฟรีลอตเตอรี่ไทยนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตก็ไม่มีใครทราบนะครับ ว่าผลรางวัลจะออกอะไรท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าจะใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ สำหรับคลิปนี้เรามาดูสูตรหลักสิบบนนะครับ <coughs> จะมีสองสูตรนะครับ ในคลิปนี้จะมีสองสูตรเอามาเทียบชนกันดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับ ว่าตำแหน่งที่เรามาบวกกันนี้มาจากไหนนะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับ สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับ ได้เลขสอง สูตรนี้นับเพิ่มไปนะครับ สอง สาม สี่ ตัวที่สามให้บวกสองคงที่นะครับ ก็จะเป็นหก ได้สอง สาม สี่ หก ผลรางวัลที่ออกนะครับ งวดนี้หลักสิบบนนะครับ คือเลขสอง งวดต่อมานะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดอีกเป็นสามสิบสี่ ได้เลขสี่นับเพิ่มนะครับ สี่ ห้า หก ตัว ตัวที่สามให้บวกสองคงที่นะครับ ก็จะเป็นแปด ได้สี่ ห้า หก แปด ผลรางวัลที่ออกนะครับ งวดนี้ออก ห้า สี่ หนึ่ง หลักสิบคือเลขสี่ งวดต่อมานะครับ ศูนย์บวกห้า บวกหกเป็นสิบเอ็ด บวกหกอีกเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด นับเพิ่มนะครับ แปด เก้า ตัวนี้บวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่ง ได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ผลรางวัลที่ออกนะครับ ออกเจ็ด เจ็ด สี่ เลขเจ็ดนะครับ มาที่หลักสิบ เลขสี่ งวดถัดมานะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด บวกสองอีกเป็นสิบ บวกสองอีกเป็นสิบสองนะครับ ได้เลขสอง สองนับเพิ่มนะครับ เป็นสาม สี่ ตัวนี้บวกสองนะครับ เป็นหก สอง สาม สี่ หก ผลรางวัลที่ออกคือสอง สอง เจ็ด หลักสิบคือเลขสอง งวดต่อมานะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้าได้เลขเก้าเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งตัวนี้บวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นสาม เก้าศูนย์หนึ่งสาม ผลรางวัลที่ออกคือสี่ศูนย์สามนะครับ เลขศูนย์มาที่หลักสิบ งวดต่อมาครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ได้เลขเก้า เก้าเพิ่มไปนะครับเป็นสิบ สิบเอ็ด ตัวนี้บวกหนึ่งคงบวกสองคงที่นะครับเป็นสาม ได้เก้าศูนย์หนึ่งสามผลรางวัลที่ออกนะครับคือเก้าสามแปด หลักสิบนะครับคือเลขสาม งวดต่อมาครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองได้เลขสอง สองนับเพิ่มไปนะครับเป็นสาม สี่ ตัวที่สามบวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นหก ได้เลขหกผลรางวัลที่ออกก็คือสี่สี่หก เลขสี่นะครับหลักสิบ งวดต่อมานะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้านับเพิ่มนะครับเป็นสิบ สิบเอ็ดตัวนี้บวกสองนะครับได้สาม ผลรางวัลที่ออกคือเก้าศูนย์เก้าห้านะครับงวดที่ผ่านมา หลักสิบคือเลขเก้า ทีนี้เรามาดูของงวด วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับงวดต่อไป <coughs> คำนวณจากสิบหกพฤษภาคมนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์นะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มนะครับเป็นสอง สองนับเพิ่มเป็นสาม ตัวที่สามบวกสองคงที่นะครับก็จะเป็นห้า ได้หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับตัวไหนจะมา เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองนะครับมาเทียบชนกันนะครับ สูตรนี้จะเข้ามา ถัดมางวดหนึ่งนะครับคืองวดที่ออก ห้าสี่หนึ่งนะครับสูตรนี้เข้ามา หลังจาก งวดนี้นะครับ ถัดจากงวดเก้าสองสี่ คืองวดที่ออก ห้าสี่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบชนกันดูนะครับสูตรนี้จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับลืมบอกเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะลืมนะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหลักพันนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับ สูตรที่สอง เจ็ดบวกสี่บวกสามนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สูตรนี้นับเพิ่มนะครับทีละสามแต้ม หรือว่าบวกสามคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสาม ก็เป็นสามนะครับได้สี่เจ็ดศูนย์สาม ผลรางวัลที่ออกนะครับหลักสิบบนนะครับคือเลขสี่ งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ผลรางวัลที่ออกคือเจ็ด เจ็ดสี่นะครับหลักสิบคือเลขเจ็ด งวดถัดมาครับแปดบวกศูนย์บวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองเพิ่มสามเป็นห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปด แปดเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ดนะครับออกสอง สอง เจ็ด หลักสิบ คือเลขสอง งวดต่อมาครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม สามเพิ่มสามเป็นหกนะครับเพิ่มสามเป็นเก้าเพิ่มสามเป็นสิบสอง งวดนี้ผิดนะครับ ผลรางวัลที่ออกคือสี่ศูนย์สาม งวดนี้ผิด งวดต่อมาครับสี่บวกหนึ่งบวกห้านะครับเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์เพิ่มไปทีละสามแต้มศูนย์ สาม หก เก้านะครับผลรางวัลที่ออกคือเก้า สาม แปด หลักสิบคือเลขสาม งวดต่อมาครับแปดบวกสองเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดได้เลขแปด แปดเพิ่มสามนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเพิ่มสามเป็นสิบสี่ สิบสี่เพิ่มสามเป็นสิบเจ็ด ผลรางวัลที่ออกคือสี่ สี่ หก หลักสิบคือเลขสี่ งวดต่อมาครับเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับศูนย์เพิ่มสามเป็นสาม สามเพิ่มสามเป็นหก หกเพิ่มสามเป็นเก้า ผลรางวัลที่ออกคือศูนย์ เก้า ห้านะครับหลักสิบคือเลขเก้าของงวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับที่จะถึง สองบวกแปดเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปด แปดเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ดคือเลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามเป็นสี่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับถ้าเรามาเทียบชนกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับสูตรนี้ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลขห้า แล้วก็เลขหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับ ตัวไหนจะมา หรือว่าจะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีชุดสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับตอนท้ายๆ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวยังมีสูตรที่จะลงให้ดู อีกนะครับเดี๋ยวค่อยมารวบรวมสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ